สวัสดีครับ จะพามาเช็คการกินกระแสของปั๊มติ๊กนะครับ ผมจะพา มาดู ว่าปั๊มติ๊กที่ผมมีอยู่ตัวที่คัดออกครับ ที่คิดว่ามันกินไฟเยอะ พอเวลาวัดจริงอ่ะ มันจะกินกระแสที่เท่าไหร่ นี่ครับ เดี๋ยวจะพามาดู อันนี้มันเป็นของ 110i นะครับ ก็ใช้มานานแล้ว ก็เลยถอดออกมาวัดดูว่า มันกินกระแสเท่าไหร่ แต่วันนี้เราจะมีเครื่องนี้ผมซ่อมเสร็จแล้ว ก็จะสามารถวัด กระแสได้ว่ากินประมาณเท่าไหร่ แต่เบื้องต้นข้อมูลที่ผมหาอยู่ก็คือว่า ปั๊มติ๊กของศูนย์นะ จะกินอยู่ประมาณ 1 ไม่เกิน 1.2 นะครับ ของดีๆนะครับ เวลาเราใช้ของที่มันกินไฟเยอะๆ มันก็จะทำให้รถเรานะไฟอ่อนเร็วนะครับ ไฟไม่พอมั่งอะไรมั่ง ครับ เดี๋ยวจะพามาวัดนะ เครื่องติดนะครับ ผมจะตั้งไว้ที่ 12.5 โวลต์แล้วกันนะ เพราะว่าแรงไฟประมาณกลางๆนะครับ ถ้า รถคันไหนแบตเต็มๆก็ตอนสตาร์ทก็จะอยู่ประมาณสัก 13 ได้ครับ อันนี้มาตั้งที่ 12.5 ดูตัวนี้ครับว่าจะกินกระแสเท่าไหร่ สังเกตว่าจะมีเสียงดังด้วยนะ จับอยู่จะรู้สึกว่ามันสั่นเลยครับ นี่ดูกระแสครับ เยอะไหมครับ จาก standard ไม่เกิน 1.2 อันนี้เยอะมากเลยนะครับ 2.6 ก็ถ้าตรวจเจออย่างนี้ก็อย่าใช้เลยครับ ผมว่ามันกินไฟเยอะเกินไป แล้วก็สภาพเหมือนในปั๊มติ๊กเนี่ยสึกหรอเยอะ ตอนที่ผมจับอยู่ตอนนี้รู้สึกว่ามันสั่น สะดุดเป็นคลื่นๆนะครับ เดี๋ยวดูตัวอีกต่อไปครับ มาดูอีกตัวนึงนะครับ เมื่อกี้นี้ที่กินอยู่2กว่าตัวนี้นะครับ อันนี้ผมถอดออกตั้งแต่ปี 22 นะครับ เก็บไว้ เผื่อใช้ประโยชน์อะไรได้ ดูตัวต่อไปครับ นี่ตัวนี้ ตัวที่อันนี้ใช้มาต่อจากตัวนี้เลยครับ คือตัวนี้ ก็นานแล้ว 2 ปีแล้วไม่พังนะครับ ซื้อมาของราคา ประมาณ น่าจะ200 กว่าบาท นะครับ เดี๋ยวจ่ายกระแส นี่ครับตัวโอ้ตัวนี้ก็ดังครับ ใช้นานแล้ว นะกินอยู่ประมาณ 2.1 ครับ แต่ไม่รู้จะลงหรือเปล่า เดี๋ยวลองดูนะครับ ประมาณ 2.2 ครับ อันนี้ก็เริ่มไปแล้วเหมือนกัน สั่นแล้วเหมือนกันครับ เดี๋ยวผมจะหาตัวที่แบบ คิดว่าดีๆมาให้ดูแล้วกันสักครู่ เดี๋ยวมาดูตัวนี้ครับ ตัวนี้ผมคิดว่าน่าจะดี เพราะว่าซื้อมาไม่ได้ใช้เลย ขามันหัก นะครับ เดี๋ยวขอเสียบก่อน นี่ครับ เนี่ยจุดสังเกตครับคือ เบามือมากเลยไม่สั่นไม่อะไรแล้วดูค่าการทำงานครับ 0.5 ครับ นะ เนี่ยมันมีผลนะครับ มันไม่ใช่ว่ามันยังหมุนได้แล้วมันใช้งานได้ดีนะครับ มา 0.6 ครับ นะครับ ก็โอเคนะครับไม่กินไฟเยอะ นะวันนี้ก็จะ จบคลิปวิดีโอไว้แค่นี้นะครับผม ถ้าเพื่อนๆท่านใดเห็นว่ามีประโยชน์ก็กด ไลค์ กดติดตามให้ด้วย กดแชร์ให้ด้วยนะครับ ก็จะขอบคุณมากๆเลย มีเวลาก็จะ ทำคลิปดีๆอย่างนี้ออกมา ให้ ทุกๆท่านได้ดูเรื่อยๆนะครับ ต้องฝากด้วยนะครับ ขอบคุณครับ